อนุทิน เตรียมนำทีมคิกออฟ โครงการใช้ยางพาราเพิ่ม โวเกษตรกรได้ 30,000 ล้านบาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนชาวนาชาวไร่ และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร เป็นประจำอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ อนุทินนำทีม เกษตรคมนาคม ลุยเปิดโครงการใช้ยางพาราเพิ่มความปลอดภัยทางถนน 3 จังหวัดอีสาน ศักดิ์สยามโว เงินเข้ากระเป๋าเกษตรกร 30,000 ล้านบาท นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ในวันที่ 25-26 กันยายน 2563 นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และตน จะเดินทางไปเป็นประธาน เปิดโครงการนำน้ำยางพารามาใช้ปรับปรุงอุปกรณ์ เพิ่มความปลอดภัยทางถนน คิกออฟ ที่จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดเลย สำหรับโครงการนำน้ำยางพารา ใช้ปรับปรุงอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยทางถนนในครั้งนี้ ได้แก่แผ่นยางธรรมชาติ ครอบกำแพงคอนกรีต และหลักนำทางยางธรรมชาติ ซึ่งสามารถจะช่วยลดแรงปะทะที่เกิดขึ้นจากการชน ลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน ประกอบกับมีสัดส่วนในการใช้ยางพาราเป็นส่วนผสมจำนวนมาก ซึ่งเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา สร้างรายได้โดยตรงให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพารา ไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านบาท การไปเปิดโครงการในครั้งนี้ จะได้ไปศึกษากระบวนการผลิต อุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยทางถนน ด้วยการใช้ยางก้อนถ้วย ซึ่งเป็นผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ที่นิยมทำกันมากกว่า 55% ของเกษตรกรชาวสวนยาง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือ เนื่องจากยางก้อนถ้วย ผลิตง่ายและไม่ต้องใช้ เงินลงทุนและแรงงานจำนวนมาก เมื่อนำ ยางก้อนถ้วยมาใช้ในโครงการ จะสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรโดยตรง ในสัดส่วนที่มากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้ง สร้างความแข็งแกร่ง อย่างยั่งยืนให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ด้วยการเรียนรู้ และต่อยอด องค์กรความรู้ ในการเพิ่มมูลค่า ซึ่งจะทำให้เกษตรกรชาวสวนยางพารา มีรายได้มากยิ่งขึ้นในอนาคต และเป็นการสร้างเสถียรภาพ ด้านราคายางพาราในประเทศให้มากขึ้น นายศักดิ์สยาม กล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวต่อว่า ราคายางก้อนถ้วย ในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ขึ้นสูงถึง 37.10 บาทต่อกิโลกรัม จากช่วงกลางเดือนสิงหาคม ที่เปิดตัวโครงการ ในการเซ็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในช่วงนั้นราคายางก้อนถ้วยราคาประมาณ 32 บาทต่อกิโลกรัม โดยการนำยางก้อนถ้วยมาใช้ในการผลิต แผ่นยางพาราคลุมแท่งแบริเออร์ ทุก 1 เมตรใช้ยางพารา 28 กิโลกรัม โดยมีราคาขายที่ 3,400 บาท ดังนั้น เป็นการเพิ่มมูลค่ายางพาราได้ถึง 121 บาทต่อกิโลกรัม เป็นการช่วยยกระดับยางก้อนถ้วย ไปทั้งระบบอีกด้วย สำหรับกำหนดการเปิดโครงการนำยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุง เพิ่มความปลอดภัยทางถนนในภาคอีสาน 3 จังหวัด ประกอบไปด้วย วันที่ 25 กันยายน 2563 จังหวัดนครพนม จากนั้นวันที่ 26 กันยายน 2563 ที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดเลยตามลำดับ ซึ่งทั้ง3จังหวัด เป็นจังหวัดที่มี การปลูกยางพารามากที่สุด เป็นอันดับต้นๆของภาคอีสาน นายศักดิ์สยามกล่าว ครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชม นอนหลับฝันดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ